กด subscribe กดกระดิ่งกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เอาเอาจับไปให้พี่ไอ้ายได้นี่ โอ้ยเอาจับไปจับไปจับไปดีๆ
อ๋อจ้าจ้าจ้า
โอ้ยฝนตกที่ไหนล่ะก็หัวสุกเที่ยวหมดโอ้ย
ระวังนะพี่ไอาย
โอ้ยกูแหงงานความสูงอยู่เนี่ยโอ้ย
ระวังเลยเด้อพี่ไอาย
หวาน อยู่ซอยพี่ใหญ่ก่อนเด้อเอ้ยไปตลาดก่อน
จ้าอย่าลืมซื้อขนมมาฝากในเด้อล่ะ
โอเค โอเค ไอเย็น เอาอย่างบ่
อ๋อเอา บี โอ เอ็ม แม่จักสามขวดนะอยู่บ้านนั่นเหลือขวดเดียวแล้วนี่
โอเคจ้ะ ไปก่อนละเด้อ
หยุด เพื่อจะส่งเสียง ยับ
เฮ้ย บักโจน บักโจนหาเลย มึงสิปนอย่างน้องเมียกูน่ะ
หนูปวดสวัสดิ์น้องเมียมึงเว้ย
ไปปนสวัสดเฮ้ย มึงอย่าเห็น เอาเฮ้ยบันไดเฮ้ย
มาไปได้แล้ว
มึงเห็นอย่างน้องเมียกู
ไป
มึงอย่านะเฮ้ยมึงอย่านะ
มานำกูมา นี่
พี่ไอายซอย
เฮ้ย
มึงอย่าเห็นอย่างมันนะ
ข่อยแน่
ไป
กูมาทันได้เลยเฮ้ยกูมาทันได้เลยมึงอย่าเห็นอย่างนะ
ซอยข่อยแน่
เฮ้ย เฮ้ยบันไดโอ้ย เฮ้ย
พี่ไอาย บักโจรมันไปแล้ว
เออมามาแล้วสิเอาเออเอาเอาบันไดมาให้ไอ้นะเอา มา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  จับไปจับไปจับไปดีๆจับไปดีๆจับจับแบบเขาตั้งตั้งตั้งขึ้นเขา เป็นไงเนี่ยหวานบักโจรมันเฮ็ดหยังตัวแน่นี่
บักอันนั่น มันเอาอีหยังไม่แยงข่อยกับบ่รู้ เบิ่งดู เลือดไหลเลย
เฮ้ย โตถึกเปิดซิงได้นี่
แมนจ้า หวานยังบ่เคย
ชิบหายแล้ว ขันจังสีโตแต่งงานไปนี่ผู้ชายเขาก็พูดเนี่ยว่าโตเราเคยผ่านซ้ายมาแล้ว
คันสั้นเฮ็ดจังไหนดีล่ะพี่อ้าย
มันก็มีวิธีเดียวนั่นละ โตถึกเปิดซิง ต้องให้พี่อายนี่ให้พิธีปิดซิงให้ ไปไปไปตามพี่อายมา อย่างดีๆระวังระวัง
อ๋อ พี่อ้าย เอาอีหยังมาแย่ข้างหลังหวาน คือไปเห็นเห็นคือบักโจรเลย โอ๊ย
เออ บักโจรมันเปิดซิ่งข้างหน้า ส่วนพิธีการปิดซิ่งอ่ะที่อายต้องเฮ็ดข้างหลัง
บี โอ เอ็ม บี โอ เอ็ม สดชื่น หลับสบาย บรรเทาอาการปวดเมื่อย เป็นยาน้ำแผนโบราณ ใช้ได้ทั้งชายและหญิง
ของเขาดีจริงๆค่ะ